กำลังจะเอาข้าวไปส่งน้องหมากันนะจ๊ะพี่ฝ่ามาบ้านค่ะ คุณนุกเกอร์ไฟ ทำความสะอาดบ้านให้น้องอามสเลอปี เป็นการเป็นงานดีค่ะเนาะ เยอะๆจ้า หมวกกันน็อกก็บ่ใส่หยังก็บ่ใส่โพดแล้ว ตาก็จะขับรถมอไซค์ไปนะออกไปนะ ไปกันจ้ะเดี๋ยวถามพี่ฟ้ามาก่อนค่ะ เอาข้าวไปให้หมาค่ะ ตอนเลี้ยวเบิ่งฝนฟ้าอากาศก็เป็นตามาเป็นตาหอดบ่เนาะนี่เนาะ มื้อนี้บ่มีตลาดแลงค่ะรอได้ ถึงแล้วค่ะ
ไหนล่ะ บักยังเด็
ยั่วๆ โครงไก่กระสอบหนึ่งเนาะ ไปเหมา2 ล้าน 2 ล้านเขาเจ้าดีใจว่าซั่นเขาเจ้าว่ามื้ออื่นมาอีกบ่ล่ะสิทอดไว้ว่าซั่น
โอ้ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฟ้าก็เหลือไว้อันนำทางผมตัว
ฮะ
เฮ้ย
นี่สิเหลือบ่ล่ะ
มันเข้มแล้วตารางมัน นี่ค่ะ
มาได้มาได้
เอาข้าวมาให้
ยังเลย ไป
หนึ่งสองสาม
ปลาน้ำเขาถึง
ก็เหลือไว้ก็ได้ คันอีกสองตัวเท่านั้นมา มันกัดบอกว่าคือได้ลาม
ลามมันสิแย่งเข้ากัน
อ๋อ
หมาน้อยมีหมาน้อยตัวนึงอยู่นี่
อ๋อ
เออ
ได้ ลามยังกับเว้นยามแลงพอบ่อยู่หรือว่าคนตะลาม
ปลูกใจย่ามันเกียดอก
อ๋อ
เออเกียแล้วก็ปล่อยลูกเขา
มันจะกินบ่อิ่มติ
ได้วัดดีจ้ะ ว่าสิอันซื้อหมูกระทะมาให้เขายังเปิดร้าน
ไปเศร้าเศร้า
เลยได้ปลาเผามาจ้า หมูกระทะเขายังบ่เปิดร้าน
หาแต่แนวเสียเงิน เงินโพดเนาะ
อู้ไก่คือหลายเนี่ย ไก่เป็นคอกเป็นคอกเลยนะคะ ไก่ได้เนี่ยเป็นคอกเป็นคอก บ่อึดต้นไก่กะ มีแต่ไก่ทั้งนั้นเลย มันคือเลี้ยงหลายเด้ มีไก่ตี เตามันก็ใส่สมัยโบราณเนี่ย สมัยแต่น้อยๆล่ะก็มีจั่งซี้ นี่โคตรชอบเลยห้องน้ำ ห้องน้ำเปิดประทุนค่ะ รูรามาเฮา เปิดประทุนเย็นช่วงวะมีหูบอก มันแบบบานเรือนเขานั่น เรือนเขา แบบสัมผัสเรือนเอา เอ้ยฝนเริ่มรินแล้วเราสิได้ฝ่าวขี่มอไซค์เพ่นกลับ เดี๋ยวพี่ฟ้าเอาเขาไปให้หมากิน จงจังจงไว้ให้
บอกลงสิจงไว้ให้เอานั่นละบ่มาเลยเขากินน้อยๆนึงเลย
บักมันอีนเดเข้ามานั่น
ไหนล่ะ
นั่นเด
ไม่มา
มาเด้อแม่ชูเอา แนวกินมาให้กินมาได้นี่
พี่
นั่นนั่น
มาพี่
นั่น นั่นนั่น ส่วนลวดให้หมาตัวนี้เอาปั้นให้มันกระบอกหยำได้มันอื่นเลย
มาพี่
มาพี่ลูก
บ่ได้กินเด้อ โอ้จะบ่หยาดกันจะบ่แย่งกัน
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยว
แต่ว่าตัวน้อยๆน่ะบ่ได้ล่ามแม่นบ่ค่ะ
นี่
ปล่อยให้มันกินฟรี
นี่มันยากกัน
เออ
ตัวนึงกินท่านในเบิร์ดตัวนึงไปยาก กิน
ศัตรูกันตัวนั้นแหละศัตรูโม่เนี่ยญาติโม่น่ะ
<laughs>
ตัวมารุ่นนั่น ตัวอื่นมันก็ใคร เพิ่นนั่นหวย กินข้าวบ่เหลือกินเสียบ่อิ่มเลย
นะครับขับรถกลับทีนี้ ฝนเริ่มมาแล้วจ้ะ
ญาติหมู่กินเลย เปียกอีกละมื้อนี้
กลับบ้านกันฝนตกแล้ว
บ้านก็เปียกบ่แห้งเลย
กินหมูกระทะ
บ่ได้เงินซักลงปักปักงักเลย นะนะ มึงหนามันนะ ไอ้พี่
มีคนอยากได้ตังค์เหรอ ขอหน่อยค่ะ ขอสิลูกขอหน่อยค่ะอาจ้าสวยๆนะคะ
จ้าก่อนจ้ะ
จ้าสวยๆก่อน
จ้าสวยๆก่อนยังเอา
จ้าเอาตังค์ก่อนลูก โอ้ยใจมัน จ้าสวยๆก่อนสิลูก จ้าหน่อย เอาตังค์กับเบ๊ยังไงจ้า
จ้าทุจ้าสวยๆก่อนลูกทุจ้าสวยๆก่อนค่ะ
อืม
จ้าสวยๆก่อนค่ะ โอ้ยมันไป โอ้ย ได้ถือใจเลย
อ่ะขอหน่อย ขอนะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้
คนโต๊ะเขามือเพิ่น คนอย่าเป็นสั่ง
อาจารย์สวยๆก่อนค่ะ
อีน้องใจร้าย่
วันใหม
อีน้องก็เป็นสันลูก
ลูก หนูทำตัวไม่น่ารักเลยนะ
ไม่น่ารักเลยค่ะ
สุจ้าก่อนค่ะ จะไปเป็นสาวกรุงเทพเฮ็ดนิสัยจังซี่บ่ลูกเมื่อแล้วมันก็จะไปกทมแล้วนี่ป้าอ่ะจัก2 อาทิตย์บ่
บุ้ยหมดเลย ที่เป็นจังสัน
ฮะ
โบเบะ โบเบะ บุ้ยอะไรคนไหน เออใหญ่กว่านี้เขาเสียจังใดนะ ลูกอันนี้เขาว่าเอาแต่ใจอีหลี บุ้ยกัดกลมกัด ขอหน่อยค่ะเอามาขายายหน่อยเด็เด็เงินนี่เด็นี่เด็มาขายาย บุ้ย โอ้ย
ขอหน่อยค่ะอาจจะไปซื้อขนมมาให้กิน ไดโนเสาร์มาขอ20 บาท โอ้ยเตี๋ยวเลยแม่ โหดบ่ร้านเจ้า
เป็นจังซั่น ลายก็เตออีก
เนาะลายก็ไอเตอร์อีกเด้อจ้าเธอน่ะเธอลายก็ไอเตอร์นะจ้า
พูดได้เงินนะ มีความสุขคนได้เงิน
บ่ตีเฮาเว้า
ไก่มายัง
เนาะไก่รอบนี้นิสัยบ่ดี
เปลี่ยน เอาไว้มันจะขาด ไว้ซื้อหนม
เฮ้อมึงแนวยมมาแม่ยมเอาแล้ว
ไว้ซื้อหนม ไว้ซื้อหนมมันจะขาด
ทุจ้าสิเวลาเอาของกับคนอื่นน่ะ
จ้าสวยๆหน่อยค่ะ จ้าสวยๆค่ะจ้าสวยๆจ้าสวยๆค่ะ อีน้องก็เป็นจังซั่น จ้าสวยๆก่อนค่ะจ้าสวยๆค่อยให้จ้าสวยๆจ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆ
อ่ะยิ้มหวานๆก่อน ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ บ่จน เครียดค่ะ อ่ะยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง
เอาไปขอแน่
จ้า โอ้ได้ของกับคนอื่นเนี่ยจังจ้าก่อนบ่ลูกเขาเจ้าก็กองจ้าซะก่อนยังเอาของ
ต้องจ้าซะก่อนจังเอาของแต่ว่าสิได้แล้วซากเอาแล้วมาจ้า
แล้วก็ซากเอาของ พอใจยังจ้า เฮ้ย
อาทุจ้าสวยๆ
เที่ยงคำไม่ตกฟากเลยนะ
จ้าสวยๆลูก
จ้าสวยๆก่อนได้ตังค์ล่ะอาจ้า อาทุจ้านี่ค่ะจ้า จ้าสวยๆค่ะ อะตบมือหนึ่งครั้ง
ห้ามไปโรงเรียนสิบ่ญาติของหมู่บ่ลูก
ตบมือสองครั้งปั๊บปั๊บ เนาะญาติแล้ว
สิบ่ญาติของเล่นหมู่
บ่มีเพื่อนเล่นเลยแล้วลูกอันนี้จังสิ ไปโรงเรียนบ่มีหมู่เล่นนำเด้อ
ทำไปโรงเรียนสิต้องญาติของแล้วเนาะ
แม่น
พี่เดถุงมาใส่ถุงไว้พี่ถุงพี่
เอาไปอันนั้นเห็นว่านั่น
ถุงส่ง
เบบอกเอาใส่ในถุงไว้ไม่ได้ซื้อขนมนะ
ใส่ถุงไว้นี่พี่ใส่ถุงพี่ไหมพี่ไหมถุงอีหลาไหม
ถือมันเฮียนั่นลูก
พี่ถุงส่งใส่ถุงส่ง ใส่ถุงไว้นี่ ใส่ถุงไปแล้ว
อ่ะ อะไรเนี่ยล่ะ
นี่ถุงสิ
เดี๋ยวไปต้มไข่มุกก่อน
โอ้ยนี่ดิ นี่แม่ถุงเอาไว้ถุงแล้วค่ะ
ไปก่อนนะไปต้มไข่มุกก่อนนะคะ
เอาตังค์ไว้ถุงก่อนค่ะ
ไปก่อนบ๊ายบาย
ใจร้ายมากค่ะ พี่เดพี่เดพี่
บ้านค่ะพ่อบอกว่ารถมารับแล้วค่ะรถตู้มารับแล้วค่ะนี่บอกแต่งตัวสวยนี่บอกสุดไปกทมนี่บอกลูก
ก็ค่อยไปใส่ชุดใหม่ค่ะ
บอก จะไปใส่ใหม่บอก ไปกลับบ้านรถตู้จะมารับแล้วค่ะ หนูจะไปเป็นเด็กหญิงกรุงเทพแล้วค่ะ
ไปเอาลูกไป
ไป bye bye เบะแล้วบัดนี้
กลั บกรุงเทพหอมหน่อยหอมหน่อย
bye bye
ชื่นใจจังเลยค่ะ
ลงไปอาทิตย์2 อาทิตย์ก็พอเด้ออย่าไปล้นหนุนเด้อ
ชื่นใจจังเลยค่ะ เฮ้ยเราพร้อมทำอ่ะ
ไปบัดที่นี่
มีพร้อมทำ
บอก bye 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 หนูจะไปเป็นเด็กเทพค่ะอา หนูจะไปเป็นเด็กเทพค่ะ
หืม
อันนี้อาบน้ำไหมพอดีนะ
เชียร์ผ้าเธอจะไปเที่ยวเหรอ
เดี๋ยวไปเที่ยวค่ะ
ใส่ชุดสีชมพูชี
<laughs> ใส่โอ้ย
ล้างก้นเขาก็แล้ว
หาเบอร์เกือบ หาเบอร์เกือบ
เปลี่ยนสุดเลยบ่ อีพอมาหับแล้วบ่ได้ไปอ่ะบ่ได้ไปเย่
กินลูกชิ้น
เธอจะไปกี่วัน
กินลูกชิ้นอิ่มแป้เลยเหรอคะ
สาวขาลาย
ห้ามขี้แตกนะคะ อย่าขี้แตกอีกนะคะ
อะไรจังเลย
โอ้ยแม่รุนแรง หน้าให้ใหญ่ๆอยู่น่ะ ใส่สูทเร็วๆทาแป้งแหน่
เฮ้ยจ้ะ
กินด้วยค่ะกิน
มาหอมจุ๋ยนี่จี้ที่เป็นเจ้า เมืองกรุงเลยบ่
จะเป็นชาวกทม
ให้มุมอาทิตย์เด้อ
อีพ่อมาหรือเปล่า
มาเลย
เปลี่ยนสูทบัดนี้เปลี่ยนสูท
มันว่าอาทิตย์นะ
เราก็รู้เรื่องอยู่เรา
เอาน้ำทะเลมาปากกันเรื่องหว่า
<laughs>
มันได้น้ำทะเลก็เปียกหอยถังเลยว่ะ
ใครรถไฟ ก็ใครรถไฟเด้อ
เอาเปียกหอยถังมาให้ละ โอเควะ โอเคบ่ ไปให้มุมคารถ
พารถ
ไปเอาไอ้จำลงมาทำ
คุ้มค่ารถ
เห็นเสียตู้พอ
หอมตุ๋ยจิ๊ก
ไปใส่สูทบัดนี้
เธอจะไปกรุงเทพเหรอคะรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย
โอ้ยอาปากกว้างขนาดนั้น
กินยังเลย
ลูกสิ้นละเฮียกินลูกสิ้นหนึ่ง
สุดมีเมื่อวานนี่เพิ่นเอามาลงเรียนเพิ่นบอก
เออ
อาบน้ำหรอนี่
อาบแล้วยกหนึ่งแล้วก็มาขี่แตกอีกก็ล้างก้นมาหันก็มาป้อนลูกชิ้น
อาบแล้ว bye bye ค่ะ bye bye ค่ะทุกคน
กินแล้วก็ ขี่กินแล้วก็ขี่
bye bye ค่ะหนูจะเป็นเด็กเทพค่ะ
พูดกลับมาพูดไทยด้วยนะ
บอกไทยในเด้อ
พูดไทยสิ อาทำไม
มองอะไรหรอไม่รู้เลยคนแบกกระดังเหรอ ไม่หรอก อยากจะบอกไม่รู้เลยคนแบกกระดังเลยลูก
มันไม่มีที่งอยขี้คือจับเนี่ยบ่
แห้ง แห้ง ยูแห้งยูนี่แห้งยูนี่
ปาเตียปาเตีย ที่งอยขี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
มันมีแต่สะโขกเปล่า
มันไม่มีที่งอยขี้เลย
อ่า
อ่ะยิ้มหวานๆหน่อ
เยี่ยมหวานๆหน่อยค่ะ
ย ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ
ไปอาทิตย์หนึ่งบ่หรือ2 อาทิตย์
เว้ยพอสองทีเลยวะ
อยู่ได้จักมือกับอยู่แล้ว
พอสองมือแล้วเนี่ย
ขายยังไงเขาลงมาเอาพี่
อ่ะบายบายค่ะบ๊ายบาย ไปขายน้ำก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไล่ลูกค้ากันเนาะ อุตส่าห์เตรียมของไว้ ยังกับแนมานอน ขาดทุนเลยค่ะวันนี้ น้ำท่วม ของแม่ให้เยอะ